สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาชี้แจงเรื่องช่องนะครับ ผมก็ทุกคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าทำไมผู้ติดตามผมน้อยจัง อันนี้เป็นช่องจริงหรือเปล่า ใช่ครับ อันนี้ช่องจริงครับ ช่องเก่าเนี่ยได้บินไปอย่างถาวรแล้วครับ เนื่องจากละเมิดหลักเกณฑ์ชุมชนครับ ผมได้พยายามอย่างที่สุดแล้วครับ สุดท้ายก็เกิน สาม รอบช่องผมก็บินนะครับ คือถ้าถามว่าผมจะทำ YouTube ต่อไหมทำคลิปต่อไหม ก็ยังทำต่อครับ ก็ก็ยังเดินหน้าต่อไปครับ จะไม่ย่อท้อครับ จะพยายามทำคลิปสนุกๆให้ทุกคนได้ดูเหมือนเดิมเหมือนเมื่อก่อนนะครับ ส่วนเรื่องคลิปเก่าๆนะผมก็ผมยังมีไฟล์อยู่นะครับ ผมจะลงแบบว่าผมจะลงช่องนี้นะครับ เป็นการแบบว่า re-upload ด้วยนะครับ ก็คือเอาจากช่องนู้นมาลงช่องนี้นะครับ เพื่อที่ท่านผู้ชมจะได้ดูคลิปเก่าด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมมาชี้แจงแค่นี้ครับ ก็ฝากติดตามผลงานใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่กับผมจนถึงทุกวันนี้นะครับ แล้วก็ผมหวังว่าช่องนี้จะอยู่กับทุกคนไปยาวๆครับ ขอบคุณครับ